เจ๊อ๋อ 90 ล้านบาท หอบเงินโปรยทาน เสี่ยเต้ย ทำจริงตามไปทุกที่ ขอรับความจริง ขอเสี่ยเต้ยทำใจไปเกิดภพภูมิใหม่ที่ดี สามีทำจริงตามไปทุกที่ เจ๊อ๋อ 90 ล้านเปิดใจก่อนไปร่วมงานของเสี่ยเต้ย ส่งอดีตสามีเป็นครั้งสุดท้าย โดยให้ทีมงานขนเครื่องดื่มมาช่วยงาน 1 คันรถกระบะว่า มีกาแฟเครื่องดื่มชูกำลังน้ำหวานน้ำดื่ม และเงินโปรยทานในงานศพด้วย ประมาณกว่าครึ่งแสน น้องนีเวียลูกบุญธรรมเสี่ยเต้ย กราบพ่อ ขณะแม่และพี่เจ๊อ๋อร่วมเคลื่อนศพ วันนี้จะเป็นวันส่งดวงวิญญาณอดีตสามีเป็นวันสุดท้าย เป็นวันสิ้นสุดในทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึกเสียใจพอสมควร แต่ก็ขออโหสิกรรมทุกอย่างแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณเขาไปสู่ภพภูมิที่ดี เจอแต่สิ่งที่ดีๆในภพหน้า เกิดชาติหน้าขอให้เขาเป็นผู้ชายที่หล่อ หน้าตาดีมีทุกอย่างครบ เหมือนกับชาตินี้ดิฉันไปไหนจะรู้เลยว่าเสี่ยเต้ยตามดิฉันตลอด ถึงเป็นคนฉันก็ตามเธอไปทุกที่ ถึงตายไปก็ตามเธอไปทุกที่ เขาทำจริง เมื่อวานฉันไปโลตัสเขาก็มาสะกิดฉัน ทั้งที่ฉันยืนอยู่คนเดียว สะกิดเหมือนมีคนสะกิด พอหันหลังกลับไปก็ไม่มีใครเลย เขาตาม เวลานอนก็รู้เลยว่าเขามานอนกอดเราในห้อง จะรู้เลยเราไม่หลับ ถึงเราจะหลับก็รู้เลยว่าเขาอยู่กับเราตลอด ตอนนี้เขาก็อยู่กับดิฉัน วันนี้ก็เหมือนกัน รู้สึกเหมือนเขาทั้งเสียใจทั้งดีใจ ที่เห็นภรรยาแต่งตัวเซ็กซี่ เหมือนที่เขาชอบไปงานศพเขา ขอให้เขาทำใจได้ และยอมรับในความเป็นจริงได้ และไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องอะไรมากมายต่อกัน เพราะเรื่องราววรรณลีกับเสี่ยสมภารได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด